มาแล้วก็ลบออกไปไม่เอาลบไปบวกลบนะส่งคืนด้วยบวก ถ้าไหวก็เดินหลบไปก่อนก็ยังดี นะเช่นการมา ปฏิบัติธรรมเข้าคอร์สไปวัดหรือไปอยู่เงียบๆนะ อย่างน้อยก็คือหลบไปก่อนก็ยังดี นะไปรีดพิษหรือว่าไปรักษาใจยาใจอย่างเงี้ย เข้าไป นะจริงๆเราไม่ได้มาอยู่นี้ตลอดใช่ไหมเพื่อออกไปอย่างนั้นแต่ถ้ารู้ตัวเราว่าเราอยู่นี้เราเริ่มนึกจะ โอ้แบบ เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มรู้ดีแล้วแต่ละคนเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มที่จะอารมณ์หงุดหงิดโมโหจะเป็นโทษต่อสามีต่อลูกต่อคนนั้นคนนี้ปุ๊บก็เบรกตัวเอง ไปบำบัดรักษา หรือไปจำศีลกบจำศีลอย่างที่ว่าเงี้ยนะดีขึ้นนะดีขึ้น รีดพิษนะ 2-3 วันนะ 2-3 วันแต่นี้มันช่วงเวลามันสั้นก็เป็นน้ำจิ้มครั้งต่อไปเราก็ไปรีดเองนะ ที่ไหนเห็นว่าสงบสงบเรารู้วิธีบ้างแล้วนี่บ้างแล้ว แล้วก็ปลีกตัวไปเองคนเดียวไม่ต้องไปเสวนากับใครเคลียร์ใครแล้วก็ปฏิบัติส่วนตนส่วนตน นะ ฉะนั้นบางทีแบบนี้เป็นการให้เชื้อเฉย ให้เชื้อ ให้เชื้อหลายคนก็ไปต่อยอดเอาเอง